เป็นธรรมเนียมนะคะเขาจะมีคนเอาขนมจีนมาขายกันกับละแซนะคะ อันนี้ก็คือขนมจีน
อันนี้ลาซอยขนมจีน
ละซอเส้นใหญ่เส้นใหญ่แบบโบราณใช่ไหม
ใช่โบราณ
คือคือเคยกินนานแล้วตอนเด็กๆคือจะเหมือนเหมือนเส้นขนมจีนแต่ว่าเนื้อจะหยาบกว่าแต่อร่อยนะคะถ้ากินกับน้ำยาของเขานะคะมันจะไม่ได้เส้นเล็กเหมือนขนมจีนของไทยแล้วก็อันนี้คือละแซ ละแซนี่จะเป็นเส้นแผ่นบางๆแล้วก็ม้วนนะคะเวลาจะกินก็ตัดเป็นแว่นๆนะคะ ไอ้นั่นคืออันนี้ละแซ อันนู้นละซอ จะเส้นใหญ่นะคะไม่เหมือนอันนี้คือขนมจีนใช่ไหมคะ จะไม่เหมือนกันเปรียบเทียบไม่เห็นนะคะเส้นจะต่างกันนะคะ อันนี้อันนี้ละซอละซอเส้นจะใหญ่กว่าส่วนขนมจีนเส้นจะเล็กกว่านะคะ เวลาขายนี่ขายกันเป็นชุดเลยเหรอคะหรือว่าแยกน้ำแกงขายต่างหาก
แยกแยกน้ำแกงขาย
อ๋อน้ำแกงนั่นขายถุงเท่าไหร่คะ อ๋อน้ำแกงถุงสิบห้าบาทเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะขายอย่างนี้ ซื้อห้ากิโลเลยนะคะ เนี่ยแต่ละคนจะซื้อเยอะๆกันทั้งนั้นเลยก็เลยจะมีคนมาขายกันเยอะ อันนี้จะขายตูปะกับสมันกุ้งนะคะ รู้สึกเจ้านี้จะมาขายตรงนี้ทุกปีเลยปีที่แล้วก็ขายตรงนี้ บ้านนิงยูวาป่อนิ่ง
แล้วถามมาแล้ว
ซามาเหรอซามาป่ออ่ะ พริกแห้ง อ๋อน้ำพริกแห้ง แต่ว่าไปกินกันได้ตูปะยูวากานออ่ะ
ลงห้าบาท
ลูกห้าบาทคิดเป็นลูกนะคะลูกละห้าบาท
โลโลโลร้อยร้อยสาม
โลร้อยสามได้ประมาณกี่ลูกคะ เคยนับไหมไม่เคยนับ ลูกละห้าบาทโลร้อยสามเลือกเอานะคะจะเอาลังยังไงโอเคเดี๋ยวไปข้างหน้าคนเยอะเลยนะคะ คือเขาจะซื้อของกินพวกนี้ก็ยังมีขนมปังปอนอีกอย่างหนึ่งขนมปังปอนละแซละซอขนมจีนตูปะสมันกุ้ง ซื้อไปเพื่อต้อนรับญาตินะคะ ประชากรล้านแปดเลยนะคะ อันนี้ยังน้อยนะคะจอดซ้อนแค่สองแถว เคยเคยเห็นคือจอดซ้อนกันสี่แถวเลยนะคะจราจรไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะส่วนคนอยู่ข้างในก็ไม่รู้จะออกยังไงเหมือนกันเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศการขายขนมจีนละแซละซอตูปะกันก่อนนะคะแล้วค่อยไปดูส่วนอื่น เนี่ยจะขายกันเยอะหลายเจ้าแต่ละคนจะซื้อกันเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้อันนี้คือละซออันนี้คือขนมจีน ไม่เหมือนกัน เส้นเขาจะเส้นจะหยาบหยาบนิดนึงนะคะเนื้อจะหยาบหยาบแต่อร่อยเวลากินกับน้ำแกงของเขานะคะอร่อย อ๋อข้างในก็ขายกันเยอะเลยนะคะ ข้างในก็มีนะคะ
ไม่เห็นสักเจ้าเลย
โอเคค่ะมาคนเยอะนะคะ เจ้านี้จะขายดี ขายตั้งกันติดๆกันเลยนะคะ คือบ้านจะอยู่ติดทางรถไฟนะคะ ตอนดึกเนี่ยจะมีรถกระบะมาลงตั้งแต่ตอนดึกเลยนะคะ เที่ยงคืนก็จะมาลงตั้งกองกันไว้อยู่ริมถนน อึกอยูวาซูปอหรอ ลิมาโกบลักกอจะมีเหนียวขาวนะคะ เหนียวดำ อันนี้คือเหนียวอะไรคะ
เหนียวขาวแต่ว่ามีถั่วขาว
อ๋อ อันนี้เหนียวใส่ถั่วด้วย แต่ลูกละห้าบาทหมดเลยเหรอคะ อ๋อ ลูกละห้าบาทหมดเลยนะคะ เหนียวขาวเหนียวขาว เหนียวดำ แล้วก็เหนียวใส่ถั่ว
เราก็แกง
อืม ใช่มะพร้าวที่โลละร้อยสิบแล้วนี่ใช่ไหม ป้าอันนี้อยู่อากันเนาะ
มีมันก็
นี่มาโกอยู่ก็ข้าวต้มมัดข้างในเป็นกล้วย
กลวยกลวยกลวยนะผลมารา
ฮะ
จะงาโยกลวย
กล้วยนางยา อ๋อ ใส่กล้วยนางยานะคะ อืม นี่นะคะ น้องเขาโชว์เลยนะคะแต่มันถึงนะคะเนี่ยดูน่ากิน ขายลูกละห้าบาทเองนะคะ ไม่แพง พี่มอเซนะ อันนี้จะขายตุปะ เขาจะขายสมันกุ้งด้วย จะไปคู่กันนะคะ คือเอาตุปะ เอาต้มใบทอนะคะ จิ้มกับสมันกุ้งกิน กินกับสมันกุ้ง อ๋อ อันนี้ขายทุกอย่างเลย ขายตุปะ ขายข้าวต้มมัด ขายขนมจีนด้วย ขายละซอด้วยป้าละแซตะยูว่าเหรอละแซตะ
ไม่มีค่ะพี่นิ
อ๋อละแซไม่มี ถ้ามีก็ขายอีก อ๋อ มีขายข้าวหมากด้วยนะคะ ข้าวหมากยูวากานอนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคุโรเต
จ้า
ขายข้าวหมากด้วยนะคะ ป้านิงกาปอนี่ข้าวหมากอยู่
เหมือนกันค่ะใส่ใบตองค่ะ
อ๋อ
ใส่ใบตองกับใส่กล้วย
มันห้าสิบบาทเหมือนกันใช่ค่ะสิบห่ออ๋อ เนี่ยจะมีคนขายขนมปังปอนด์ด้วยนะคะ ก็จะมาขายกันเยอะ อันนี้ก็ขายตูปะเพียบเลยค่ะ เรามาดูตูปะกันนะคะวันนี้ ยูวากานอนี่
นี่มันก็จะเต้
นี่มาโกสเต้ป้าเดี๋ยวตะซุปเปอร์เหรอ
อันนี้เค็มอันนี้มีถั่วอนุอนุดำอนุหวานซามา
โอ้ โอ้อะตัวอะตัวดาวซามาโดดอะไรแล้วอันนี้ทำไมไม่ขาย
ไม่มีที่จะขายเจไม่ให้ที่บอก
เช่นถึงว่าแหมช่วยภาคคนเดียวเอาภาคอีกรอบนึง อันนี้น้องบอกว่าเค็มใช่ไหมคะ เค็มแล้วก็หวาน
หวานมีถั่วนี่
อันนี้มีถั่วนะคะ อันโน้นดำอันโน้น
อันนู้นหวานหน่อยๆกินจิ้มจิ้มจิ้มกับซามานะ
แล้วส่วนอันโน้นริม
เหมือนกัน
อ๋อ
อย่าขาย
มีมีห้าแบบ มีห้าแบบนะคะ สเตลิมอโกเปลากอ
อ๋อ จะเป็นการตรงนี้ จะเป็นการ
ปากกานี่สุดดาว
ก็ได้กินที่อร่อย
อ๋ออ๋อ
เราพอตัวไม่ได้เราก็ชิม
สภาพประชากรล้านแปดนะคะ จอดซ้อนสองแล้วนะคะ เดินก็ไม่จะออกไปทางไหนนะคะ เริ่มซ้อนสองแล้วเอาโดนัทก็มา เดี๋ยวหาช่องทางเดินก่อนนะคะ นี่เอาเฉพาะช่วงด้านหน้านะคะ เดินยังไม่พ้นเลยนะคะตอนนี้ เจ้านี้จะขายพวกโดนัทนะคะ โอ้โดนัทสารพัดแบบ อยู่อาการนอนี่ทากเลยทากเลยเอาขายชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นห้าบาทหมดเลยโอ้ยชิ้นละห้าบาทหมดเลยนะคะเนี่ยโดนัท
อันนี้ห้าลูกยี่สิบจ้ะ
อ๋ออันนี้ห้าลูกยี่สิบ
อันนี้เจ็ดลูกยี่สิบเป็นน้ำตาลค่ะ
อ๋ออ๋อสี่สิบบาทนะนี่ได้พ่อค้าขาย แม่ค้าเจ้าของร้านที่คงเป็นลม ขนมปังโอ้ย อ่าอันนี้ก็ตูปะนะคะ ส่วนใหญ่จะขายลูกละห้าบาทกันหมดเลยนะคะราคาเท่ากัน ยูมาสเตลิมอโกยูก็ อ๋อ อยู่ที่ว่าจะชอบซื้อเจ้าไหนรสชาติไหนนะคะห้าบาทลูกละห้าบาทค่ะ ซามานิวางานออ่ะ
ห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้ห้าสิบบาทว่าปะแกอ่ะตึงก็ตึงก็แกโลเหรอ
ไม่ถึงก็
ติก็ติก็แกสามสามขีดนะคะสามขีดห้าสิบบาท ซามาสีจะไม่เหมือนกันนะคะเจ้านี้เจ้านู้นสีจะคล้ำกว่า รสชาติใครฝีมือใครฝีมือมันทำอร่อยคนเคยซื้อประจำเขาจะมาประจำกันนะคะ ซามายูวากานอนี่ฮัลโหลนี่ สามสิบบาทว่าปะแก ดัวดัวแกเหรอสองขีดนะคะยี่สิบบาทเอ้ยสามสิบไปลดราคาของเขาอีก อันนู้นก็มีขายนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตลาด ยะลาบ้านเกิดของฉันนะคะ เฉพาะวันก่อนรายอสภาพจะเป็นอย่างนี้ประจำนะคะจอดกันตอนสองแถวสามแถวกันเลยนะคะ